สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 194 นะครับผมพบกับผมนะครับ เช่นเคยที่ช่อง Tron พระเครื่องนะครับพี่พี่ครับวันนี้นะครับผมก็ จะนำพระสมเด็จนะครับ แล้วก็เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดครับสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 นะครับ ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆนะ เรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับEP ก่อนหน้านี้นะครับอันนั้นก็มีพี่ๆนะครับ FC นะครับ มีพี่ๆ FC ลูกค้านะครับ เขาแบ่งปันไปแล้วนะครับ ท่านได้เมตตานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เมตตานะครับ แบ่งปันไปนะครับ องค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมเก็บไว้นะครับที่ผมเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยนะครับทยอยเอาพระสมเด็จที่เก็บไว้มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ องค์นี้พี่ๆจะเห็นนะครับ พี่ว่าเป็นเนื้อองค์นี้เนื้อตุ๊บตับเลยนะพี่นะ เป็นเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ ดูจากเนื้อแล้วเป็นเนื้อพระเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ นี่ หลังนะครับ มีรอยนะครับ มีรอยแทะนะครับ มีรอย ปริรอยแยะนะครับ นะครับ มีย่นๆนะพี่นะ มีคลื่นๆนะครับเห็นไหม ดูด้านข้างนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับวัดระฆัง เห็นไหมครับ ตัดเรียบร้อยไหมครับ ด้านข้างด้าน บนนะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็น พระที่มีคราบแป้งนะพี่นะ องค์นี้จะมีคราบแป้งนะครับนี่ คราบแป้งยังสวยแห้งๆเลยนะครับ เกาะติดนะครับคราบแป้งนะครับ อันนี้เม็ดมวลสารนะพี่นะ เม็ดมวลสารสีขาวๆนะครับ เม็ดผงพุทธคุณนะครับเขาเรียกกันนะครับ เม็ดผงพุทธคุณนะพี่ๆองค์นี้นะพี่นะองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ 8,000 บาทนะครับ เปิดที่แบ่งปันที่ 8,000 บาทนะพี่นะ เปิดแบ่งปันที่ 8,000 บาท ฟังไม่ผิดครับพี่ ฟังไม่ผิดนะครับพี่ ราคานี้นะครับ 8,000 บาทนะครับ พี่นี่เห็นไหม ลักษณะนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เขาจะเป็นแบบ หน้านะครับ กลมเป็นผลมะตูมนะครับ ลูกมะตูมนะครับ แล้วก็เกศนะครับถ้าจะเอียงๆมาทางขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับ ขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับ ซุ้มนะครับก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเอียงโอนเอียงมาทางนี้ตกขอบฝั่งนี้นะครับ แขนนะครับนี่ฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับซอกแขนนะครับ จะทิ้งดิ่งลงมาแล้วก็หักศอกเป็นเรียวเล็กๆนะครับนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ อันนี้ครับเข่าขานะครับหลวงพ่อนะครับ นี่พี่เอียงดูดีนะสมเด็จวัดระฆังนะครับ เขาจะมีเส้นนะครับนี่วิ่งวนนะครับ ฐานชั้นแรกนะครับนี่ จะมีเส้นวิ่งวนขึ้นไปนะครับ ฐานชั้นที่2ชั้นที่3นะครับ องค์นี้นะครับองค์ประกอบโดยรวมถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะพี่นะถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับบอกไว้ก่อนว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับองค์นี้ผมเปิดแบ่งปันที่800 บาทนะโอ้ 8,000 บาทนะพี่ไม่ใช่800 8,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,000 บาทนะพี่นะโอ้ ผมก็หลงนะครับพี่ องค์นี้เปิดไปแบ่งปันที่ 8,000 บาทนะพี่ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับนี่เห็นไหมพี่ ดูเม็ดมวลสารดิพี่ เห็นไหมเนี่ยโอ้โหนี่ องค์นี้มีแตกลายงาด้วยนะครับเนี่ยมีแตกลายงาด้วยนะ เห็นไหม มีแตกลายงาเห็นไหมคราบแป้งนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับฟังไม่ผิดพี่แบ่งปันที่ 8,000 บาทพี่แบ่งปันที่ 8,000 บาทนะครับ พี่ๆนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับชอบนะครับ add ไลน์มาได้นะครับ add ไลน์มาได้นะครับหรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะพี่นะหรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับหรือลูกค้าจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับนี่เห็นไหมลักนะเนี่ย ดำๆนี่คือลักนะครับ โทรมาก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line ครับ add ไลน์ได้ที่ TTN987 นะครับ เนี่ยพี่เห็นไหมเนื้อเป็นตุ๊บตับไหมเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะส่องดูเนื้อพื้นข้างในเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะพี่ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่ผมลงกล้องให้ดูเหมือนพี่ๆ FC ได้2กล้องเองเลยนะครับองค์นี้นะครับฟังไม่ผิดพี่ผมเปิดแบ่งปันที่ 8,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดผมเปิดแบ่งปันที่ 8,000 บาทนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม ดูให้ชอบนะครับพี่ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับพี่ผมว่านะ ดูคลิปนะครับเนี่ยดูคลิปนะครับเนี่ยเห็นไหม ชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีนะครับเราได้เห็นองค์จริงนะครับนี่เห็นไหม ดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่นะ มีราคาในใจนะครับมีราคาในใจก็ทักมานะครับ มีราคาในใจก็ทักมานะครับทักมาบอกผมได้เลยนะครับว่าเฮ้ยทอน พี่อยากจะปิดเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ได้ไหม พี่มีงบประมาณนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมพี่เห็นไหม เห็นไหมลักเห็นไหมลักดำๆเนี่ย นะครับ บอกกันได้นะพี่นะ เพียงแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วค่อยทักมานะครับพี่ดูให้ชอบพี่ดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมามีราคาในใจพี่บอกผมได้นะครับทักมาบอกเลยโทรมาบอกเลยนะครับบอกว่าตอนพี่มีราคาประมาณนี้นะปิดได้ไหมนะครับองค์ที่1นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ เปิดไว้ที่ 8,000 บาทนะครับ องค์ที่2นะครับพี่ๆนะองค์ที่2เป็น พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายองค์นี้ก็ได้เดิมๆบ้านๆมาเลยนะครับ วันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับองค์นี้นะครับ วันนี้วันที่4นะครับวันที่4นะครับเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับ นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินเลยนะครับพร้อมเลี่ยมเงิน อันนี้ปลดจากคอเจ้าของมาเลยนะครับนี่ปลดจากคอเจ้าของมาเลย เจ้าของเขา แขวนอยู่นะครับเราก็อยากเห็นแล้วชอบนะครับอยากจะได้อยากจะเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับก็ฟิตราคาเข้ามานะพี่นะ นี่เป็นกรอบเงินนะครับเป็นกรอบเงินนะครับอันนี้เป็นกรอบเงินแท้นะเป็นกรอบเงินแท้นะครับนี่เห็นไหม องค์นี้นะครับพี่ๆต้องบอกก่อนนะครับว่าองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับพี่เป็นพระเลี่ยมเงินนะครับเป็นพระเลี่ยมเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนี่เลี่ยมเงินนะครับ เห็นไหมพี่เห็นไหม ซูมใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับพระนะครับตาจมูกปากติดชัดเจนนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับนี่เซียนจีวรยังคมชัดนะครับนี่ ขนาดเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะพี่นะ เห็นไหม พระที่ผ่านการใช้มานะครับยังคมชัดอยู่นะ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับพี่เห็นไหม องค์นี้เปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับพี่เอาไปพี่ขึ้นคอได้เลยนะครับพี่เอาไปแขวนได้เลยนะครับองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมแล้วนะครับเลี่ยมเงินนะครับ อันนี้ผมก็ปลดจากคอเจ้าของเดิมมาเลยนะเจ้าของเดิมผมก็เห็นแล้วผมชอบนะพี่ผมอยากเอามาแบ่งปันพี่ FC ผมเห็นแล้วผมชอบผมอยากมาแบ่งปันพี่ FC นะครับ ผมก็เลยฟิตเข้ามานะครับขอแบ่งเช่าเข้ามาเขาก็ถือว่าคุณอาใจดีนะครับคุณอาใจดีแบ่งให้มานะครับก็เอามาแบ่งปันพี่ FC วันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับหรือ add ไลน์มาก่อนก็ได้นะครับพี่ ถ้าจะโทรนะครับโทรเบอร์ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 นะครับ ส่วน add ไลน์นะครับ add ไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 เป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่ TTN นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ พี่ดูสิครับใต้ฐานเห็นไหม ขนาดปิเลี่ยมไว้ยังเห็นก้นมะละเลยนะครับพี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม พระสวยนะครับพระสวยนะครับ พระสวยนะครับผมถึงจะเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะเนี่ยเห็นไหม ผมเห็นแล้วผมชอบผมจะได้มาแบ่งปันพี่ๆนะผมก็ฟิตเข้ามานะพี่ผมก็ฟิตเข้ามานะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมเงินเลยพี่พร้อมเลี่ยมเงิน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ